สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube คำรณสวัสดีวันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้งานอินเทอร์เน็ตบ้านสวนแบบง่ายๆนะครับ ในกรณีที่เน็ตบ้านเข้าไม่ถึงนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเราเตอร์ใส่ซิมรายปีนะครับ ที่ผมใช้มาเป็นระยะเวลาประมาณ หนึ่ง ปีเต็มแล้วครับ ซึ่งซิมอันเก่าเนี่ยหมดอายุแล้ว อันนี้เป็นซิมของปีที่แล้วนะครับ เป็นซิมอ่าสี่เมกไม่ลด speed นะครับ ตอนนั้นผมซื้อมาก็ราคาตามป้ายเลยเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งแต่ก่อนมันก็ไม่ค่อยแรงหรอกครับ แล้วราคามันก็ค่อนข้างสูง แต่ปัจจุบันเนี่ยมันถูกลงแล้ว แต่ก่อนหน้านี้ผมจะใช้อ่าเป็นซิมเติมเงินเอาเป็นรายเดือนเนาะ เมื่อปีที่แล้วผมก็เปลี่ยนมาเป็นแบบรายปีเนี่ย คือจ่ายทีเดียวจบเลย จะได้ไม่ต้องลืมแล้วก็ได้ความเร็วที่แรงด้วยนะครับ ซึ่งจากการที่ใช้มาระยะเวลาหนึ่งปีเนี่ยไม่มีปัญหาใดๆเลย แล้วก็ปล่อยสัญญาณให้กล้องวงจรปิด แล้วก็เล่นเน็ตเล่น YouTube บ้างอะไรบ้างนะครับ ต่อ Wi-Fi ใช้กับมือถือเครื่องอื่นๆ แล้วก็คอมพิวเตอร์เนี่ยก็ปกติใช้งานได้ดีระดับหนึ่งนะครับ ถ้าไม่ต้องการที่ความเร็วที่มากเกินไปหรือดู YouTube หรือดูหนังที่มันชัดๆเนี่ยใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับปีนี้เมื่อหมดอา อายุของตัวนี้นะครับ ผมก็ ซื้อตัวใหม่มาแล้ว อันนี้ความเร็ว สิบ เมกไม่ลด speed นะครับ ซึ่งราคาถูกกว่าเดิมนะครับสำหรับปีนี้ ตัวนี้ซื้อมาช่วงโปรโมชั่นก็ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ราคา ซึ่งก็ความเร็วแรงขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็ถือว่าดีเลยทีเดียวในราคาย่อมเยา ถ้าเฉลี่ยแล้วก็ต่อเดือนก็ไม่ถึงร้อยบาทนะครับ ประมาณเท่าไหร่นะคุณอภัยที่คิดให้เมื่อกี้นี้ เก้าสิบ กว่าบาทเนาะ
เก้าสิบแปด
อ่า วิธีจะเปลี่ยนนะครับก็ไม่ยากเพราะว่าตัวนี้ถ้ามันหมดอายุแล้วเนี่ยมันก็จะใช้งานไม่ได้เลย มันก็จะตัดไปเลยนะครับ เราก็ถอดซิมอันเก่าออกมานะครับ ส่วนซิมอันใหม่เนี่ยเราแกะออกมาแล้วเนาะเราก็ลงทะเบียนซิมให้เรียบร้อย อันนี้ผมซื้อจากอ่า อ่าร้านขายออนไลน์เนาะที่ Lazada นะครับ ซึ่งเขาก็จะลงทะเบียนให้เลยส่งอ่าบัตรประชาชนแล้วก็รูปถ่ายหน้าตรงไปให้ทางแชทนะครับ ที่ร้านค้านะครับ แล้วก็ แจ้งเขาว่าจะลงทะเบียนซิมเขาก็ลงทะเบียนซิมให้แป๊บเดียวนะครับ ไม่ถึงห้านาที เราก็ถอดซิมอันเนี้ยใส่ไปในมือถือของเราก่อนนะครับ เปิดปิดเครื่องหนึ่งครั้งในมือถือของเราเขาก็จะส่งข้อความมาว่าซิมได้เปิดใช้งานแล้วก็ลงทะเบียนเป็นชื่อนี้นี่นี่เรียบร้อยแล้วก็สามารถใช้งานได้ หลังจากนั้นก็ถอดจากมือถือนะครับ เอามาใส่ ที่ด้านหลังเราเตอร์ของเรานะครับ เสร็จแล้วก็เอาไปเสียบปลั๊กนะครับ ก็ใช้งานได้เหมือนเดิมถ้าเกิดเราต่อกับอุปกรณ์อะไรอยู่นะครับ สัญญาณ Wi-Fi ตัวเนี้ยต่อกับกล้องวงจรปิดต่ออะไรเดี๋ยวเขาก็จะต่อแล้วทำงานตามปกติเหมือนเดิมนะครับ แค่ง่ายๆแบบนี้เองนะครับ ผมแนะนำเลยถ้าใครอยู่บ้านสวนที่ อินเทอร์เน็ตบ้านเข้าไม่ถึงนะครับ แล้วก็อยากประหยัดเนาะวิธีนี้ อ่าใช้งานได้ดีนะครับ ผมใช้งานมาตั้งแต่ติดกล้องวงจรปิดน่าน่าจะสักประมาณ สาม ปีแหละ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยถ้าใครได้ติดตามผมเนาะได้ ผมก็ได้ทำคลิปไปเนาะจะใช้ตัว Pocket Wi-Fi นะไม่ได้ใช้เราเตอร์แบบนี้นะครับผมก็เปลี่ยนมาใช้เราเตอร์ตัวเนี้ยมีอายุการใช้งานก็ประมาณ ปีเศษๆแหละก็สำหรับตัวเราเตอร์เนาะก็ใช้งานได้ดีเลย ยังไม่พังเลยครับ ตัวนี้ยี่ห้อนี้ใช้ดีมากๆเลย เพื่อนๆก็ดูเอานะครับ ไปซื้อ ตามได้เลยนะครับ มีขายทั่วไป ตัวนี้ราคาประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าบาทนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป เชื่อมต่อไอ้ปลั๊กไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์จ่ายให้ตัวเราเตอร์ก่อน แล้วก็ดูซิว่าสัญญาณจะ แรงแค่ไหน แล้วก็ ใช้งานได้ดีหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันครับสำหรับซิมไมค์ตัวนี้ เสียบปลั๊กนะครับ ให้เรียบร้อย อ่ารอตัวเครื่องเขา set up ตัวเองสักครู่นะครับ ตั้งไว้แบบนี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย <laughs> ไม่เคยถอดปลั๊ก เขาก็อยู่ได้นะครับ ก็ตัวเครื่องมันก็จะอุ่นๆนิดนึง ซึ่งมีหลายคนนะครับ อ่าเคยคอมเมนต์ว่า เราเตอร์ตัวเนี้ยมันจะร้อนนิดหน่อยนะ เวลาใช้งานก็ก็จริงๆนะครับ มันก็จะอุ่นๆ แต่ก็ไม่มี อ่า สิ่งผิดปกติใดๆนะครับ มันก็ใช้งานได้ อ่าตอนนี้เขากำลัง เอ่อ set up ตัวเองนะครับ ก็เดี๋ยวเขาก็จะปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ขึ้นมา ตอนนี้ก็กำลัง ประมวลผลอยู่ อ่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เห็นไหมครับ ไฟโชว์ status ตอนนี้ก็ เขาทำงานปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ให้กับ อุปกรณ์ที่ต้องการรับอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่งสัญญาณได้ไกล ที่ผมทดสอบนะประมาณ ห้าสิบ เมตรเนี่ยเอาอยู่ครับ อ่าเพราะว่าบ้านผมเป็นบ้านสวนเนาะ มันก็จะมีสิ่งกีดขวางเยอะก็ได้ประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับ และนี่ผมก็ลองใช้โน้ตบุ๊กนะครับ มาต่อกับ อ่า Wi-Fi ที่เราเตอร์ของผมปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตมานะครับ อันนี้ดู YouTube นะครับ YouTube ช่องของผมเอง อ่าจำหน่ายเครื่องตัดหญ้านะครับ ไฟฟ้า ยี่สิบสี่ โวลต์ มอเตอร์และแบงค์ถ่าน ถ้าสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้ ตัดดีมากเลยนะครับ รุ่นนี้ขอขายของนิดนึง แรงดีเทียบเท่าเครื่องยนต์เลยครับ น้ำหนักเบา ราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูเรื่องอินเทอร์เน็ตกันต่อนะครับ ตอนนี้ระดับภาพนะครับก็ อ่า หนึ่งพันแปดร้อย พี นะครับ อันเนี้ยก็ ไม่สะดุดเลยนะครับ ดูนี่สัญญาณ Wi-Fi ที่รับเข้ามานะครับ อันนี้เห็นไหม ที่ตัวเราเตอร์ปล่อยมาเนี่ยเห็นไหมสามารถดู YouTube ได้สบายๆเลยแบบ หนึ่งพัน แปดสิบ พี นะครับเนี่ยเห็นไหม ชัดสุดแล้วไม่มีสะดุดนะครับ ก็ถือว่าความแรงใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ผมมีวิธี ติดตั้งแล้วก็ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะ ทำยังไงนะครับ ก็ก็มีคลิปดูนะไปไป search ดูในช่องผมได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าใครใช้ ซิมรายปีแล้วก็หมดอายุต้องการเปลี่ยนซิมก็ผมมีวิธีให้แบบง่ายๆกระชับกระชับตามคลิปวิดีโอนี้เมื่อช่วงแรก ลองมาทำตามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ